อารมณ์มันได้ ใช่ป่ะ อืมให้พี่แดง
ชัวร์ได้ยังอะ
ยัง พี่ช่วยที่หลังก็ได้ ได้ปะล่ะ
ไม่ได้หรอกครับที่ไปถึงแล้ว
เหรอ เหรอ
เขาจะแนะนำอะไรที่แบบ
เหงาป่ะเนี่ย ไม่เหงาเนาะไม่เหงานะลุงอาร์ตก็อยู่ด้วย เก็บภาพตลอด
ภาพพาโนรามอย
อืม ถ้าภาพไม่สวยเขาก็โทษว่า กระตุกนิดหน่อย
ครับ ตับยังไม่แข็ง
ข้างหลัง
พี่พี่แดง
เก็บไว้ดอกไม้ฉันยังมีที่ที่ โอ้ยก็จะมาทำไมแทนที่จะมาก็มากลางวันกลางวัน
สวยนะตอนเย็นนะ
ก็เธอไม่พูดซะจนดู
ทะเลอะ ต้องไปนั่งกัน แต่
สวยสวย เก็บเท่าไหร่วะเก็บพันหนึ่งเหรอ
นี่อีก
เออสวยสวย
เราก็ทำให้มันมีสนุกก็ไปเต้แหม พี่รัก ฉันไม่ตกอารมณ์กับงานจับที่จัดให้ฉันเลย
โอ้ครับมีทั้งกุ้งทั้งปลา ทั้งปลาหมึกอันนี้โคตรปลาหมึกครับปลาหมึกย้ายใหญ่ตัวโตโตอูขอบพระคุณครับพี่ทิพย์ครับพี่ทิพย์ขอบคุณครับพี่ กุ้งมันไม่ถึงอันนี้ และแล้วปูนึ่งก็มาอีกแล้ว หอยแมงภู่ ก็มา แล้ว แต่เห็นปูนึ่งแล้วคงจะ